ครับพี่น้อง เขาเจ้าเอาอันรถมาล้างเนาะ ฝายน้ำล้น โอ้ย พุ่น อันนี้น้ำก็เริ่มยังไหลอยู่เด้ครับนี่ เดือนหนึ่งผ่านไปประมาณเดือน 2 เดือนแล้วก็ยังไหลอยู่คือเก่าอยู่เลยเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกันนะเนาะครับเนาะ นี่ก็ถ่ายให้เบิ่งหลายรอบแล้วเนาะครับ แต่ว่าน้ำ หน้าเดือนสิสิ้นเดือนตุลาแล้วก็น้ำก็ยังไหลอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ยังไหลอยู่ เขาเจ้าก็มีมาหาปลาคือเก่าคือเดิมอยู่นี่ครับนี่ อันนี้เห็นบ่ รถโจกเพิ่นเอามาล้างได้บ่ครับนี่เนาะ เพิ่นล้างรถ บรรยากาศน้ำ น้ำมันก็บ่ได้สะอาดปานใดเด้พี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นไหลมาตามธรรมชาตินี่ล่ะ แบบไทบ้านไทบ้านเฮานี่เนาะครับเนาะ น้ำก็สิมีกลิ่นแบบคาวๆ แหน่ครับพี่น้อง คาว เหมือนเพิ่นล้างรถผ้าขาวเนาะ ทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เห็นไหม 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 เขาเจ้าเอาหยัง เอาฟืนบ่ เห็นไหม โอ้ เด็กน้อยก็ถือคู่ถ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ หาพงหาปลาพี่น้อง เพิ่นได้ปลาบ่ อันนี้ว่าสิพากันมาปิกนิกกัน นั่งกินตำบักหอมบักหุ่งเล่นเนาะครับ ประมาณนี้พี่น้อง คนก็เริ่มแบบเบื่อแล้ว บ่อยากมาปานใดแล้วนะครับ มีแต่คนแบบเอารถมาล้างแหน่ หาปลาแหน่ ตกปลาแหน่ ไปซั่นเนาะครับเนาะนี่ นะครับ วิถีชีวิตไทบ้านเฮานี่ประมาณนี้ เบิ่งเพิ่น ไคแหน่เดินมันล้างรถได้เนาะครับนี่ แต่กี้สมัยแต่กี้ก็เอาจั่งซี้แหละครับ รถมาล้าง มอไซค์มาล้าง รถใหญ่มาล้างเนาะ กี้มันก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ซะหลายกว่า ไปขี่เล่นบิดกันอยู่ในนี่แหละครับนี่ รถเพิ่นก็สิเอาลงมาล้างให้ได้บุครับ คิดว่าเนาะ เนาะพี่น้อง พุ่นน่ะ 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 เพิ่นเฮ็ดพุ่นน่ะ ตักน้ำทวนๆ ล้างเนาะ มีแต่ขี้ดิน อันนี้เห็นบ่ครับ แม่นเลย อีหลีเลย เพิ่นเอารถลงมาล้าง ขี่ลงมาล้างครับ น้ำมันยังไหลแฮงอยู่ครับผมเนาะ ว่าไหลแฮงทวนๆ อยู่พี่ ปีนี้ไหลโดนแฮงพี่น้องเอ้ยนี่ ปีนี้น้ำไหลโดน โดนไหลแฮง บางช่วงมันหาแฮงไหลแฮงครับ ทางพี่น้อง พี่น้องพุ่น ทางพุ่นใต้สะพานเมืองสุขพุ่น ใต้สะพานเพิ่นหาปลาติพุ่น เห็นไหมครับพุ่น เห็นบ่พี่น้องพุ่น โอ้ พุ่น พุ่น มันหว่านแห มันหว่านแหครับพุ่น เพราะน้ำมันไหลลงไปเนาะพี่น้อง อย่างนี้เป็นสะพาน เพิ่นหว่านแห สิหมานบ่บุ บ่เห็นไกลๆ เลยพี่น้อง ไกลเติบอยู่ อันนั้นเพิ่นก็มางม มางมซาวๆ อยู่ คือสิได้อยู่ดอกคือเนาะ ทางนี้เพิ่นล้างรถเพิ่น นั่นก็รถมาล้างนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเพิ่นหว่านแหได้หลายบ่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะครับเนาะ น้องรถจก มันจกน้ำเลย จั่งใด คือช้างเนาะ อารมณ์คือช้างเล่นน้ำเนาะ แม่นบ่ เออ มันแบบทรงคือช้างเล่นน้ำเลย โอ้ย มันเอาเนี่ย เพิ่นล้างรถพี่น้อง เด็กน้อยเป็นคนขับเลยเนี่ย เก่งๆ เพิ่นก็ เพิ่นจินตนาการเป็นนั่น เล่นรถดำน้อยนะเนาะ สมัยนี้ รถมาล้าง เอาขึ้นแล้วบัดนี้ เออ มันขึ้นได้บ่ เอาหมุนติ้วติ้ว ล้างรถเนาะ เอารถมาล้างพี่น้อง เบิ่งตอนมันขึ้นเด้อบัดนี้เนาะ เออ
เด็กน้อยขับบ่จ้ะ
บ่ ก็บ่แม่นเด้ล่ะครับ
นึกว่าเด็กน้อยขับ
<laughs> มันจั่งใด เอาขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่บัดนี้พี่น้อง เอาขึ้น ฝายน้ำล้น ขึ้นได้แล้ว บ่ปันปากหน่อย เบิ่งเด็กน้อยเพิ่นมาซีดเบ็ด โอ้ย สิม่วนเขาทีละเนาะ น้ำมันก็ไหลลงไปคลองเดียวเลยเนาะ มันไหลมาทางนี้ มันไหลน้อยลง อันนี้เขาได้มาตินี่ เก่งหน่อย เต่าบ่มักแม่นบ่แบบนี้ บ่แม่น เออ บ่มักแบบแนวนี้ แนวแบบ มันทำเป็นทำมักมาเล่นซื่อๆ บ่ได้แบบ เออ มันเป็นเทรนด์ของ เออ ตกปลาแบบ แนวของ หมุนติ้วๆๆ กันลอง เออ นี่เฒ่าละเมิน เล่นน้ำต่อเลยยายเฒ่า ล้างรถเพิ่นของ วัยรุ่นตกปลา โอ้ย ลุกขึ้นบ่ล่ะ เนี่ยมันบอกว่ามันลง เออ แม่น